สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ คลิปดวงรายวันของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายวันประจำวันพุธที่ หก พฤษภาคมนะคะ การงาน การเงินความรักความสัมพันธ์ฉบับย่อดูไว้เป็นแนวทางรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไพ่ไม่ดีไพ่ออกในเชิงลบเตรียมพร้อมรับมือให้ดีนะคะ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่ สี่ดาบนะคะ เก้าเหรียญค่ะ แล้วก็สองไม้นะคะ ในส่วนในเรื่องของการงานนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะมีเหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยๆ แล้วก็เหนื่อยๆ บางท่านรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราเราอยากจะพักมากกว่าที่จะ <laughs> มากกว่าที่จะอยากทำงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเรานะ หรือบางท่านทำงานได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะเอ่อนิ่งๆไปนิดนึงนะคะ ไม่มีความคืบหน้าให้เห็นต้องได้อดทน แล้วก็รอดูสถานการณ์ประเมินสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ยดีมากนะคะ ได้เก้าเหรียญต้องบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะคะ อยากใช้อะไรได้ใช้ อยากจ่ายอะไรได้จ่ายนะคะ เพียงแต่ว่าก็ต้องควบคุมให้ดีนะคะ ของไม่จำเป็นก็ผ่านๆไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์บ้านเมืองเรามัน ในส่วนของโรคระบาดให้มันดีขึ้น ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเศรษฐกิจกลับมาเข้าที่เข้าทางนะคะ ค่อยใช้จ่ายตามใจตัวเองดีกว่านะคะ เพราะบางทีเก้าเหรียญเนี่ยมันมันบอกถึงความรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีเงินเราก็อยากจะจ่ายอะ <laughs> นะคะอ่ะก็ก็เตือนเตือนกันไว้นะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะ มีความรู้สึกว่าน่าจะพิจารณาใครบางคนอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เอ่อเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นคนที่ยังคุยคุยทางไกลอยู่นะคะ แต่โดยรวมคุณก็ยังโสดแหละ ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณา อยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ในขณะเดียวกันคุณอาจจะมองเห็นอนาคตที่เอ่อมองไปที่อนาคตในเรื่องของการงานหรือชีวิตของตัวเองส่วนอื่น มากกว่าที่จะมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ ส่วนคนมีแฟนนะคะ ออกจะมีระยะห่างนิดนึงนะคะ อาจจะต่างฝ่ายต่างทำงาน ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตของตัวเองไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ในวันนี้ ก็คิดถึงกันนะคะ ก็ทักโทรนะคะ คุยกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ กระชับความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะคะ อย่าให้มันห่างจนเกินไป นะคะ บางท่านห่างแล้วห่างเลยนะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่สี่ไม้นะคะ ได้สามไม้ โอ้ ราชาถ้วยนะคะ ในส่วนของคนเกิดวันจันทร์นะคะ การงานดีนะคะ มั่นคงดีทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะ จัดการได้แบบเรียกได้ว่าอยู่มือเลยทีเดียวค่ะนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ วุ่นวายนะคะ คุณเองคุณรับมือทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี เพียงแต่ว่ามันนิ่งแต่ว่ามันก็นิ่งแบบมั่นคงนะคะ ทำในสิ่งที่เคยทำแล้วก็ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ บางท่านมีความสำเร็จมาให้เห็นในวันนี้ด้วยนะ แต่เพียงแต่ว่ามันก็เป็นความสำเร็จในขั้นแรกนะคะ เอ่อ แต่มันจะดีต่อไปในอนาคตนะคะ ทำ ทำไปต่อเลยนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ก็ เอ่อ จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหานะคะ ไพ่สามไม้ไม่ได้มีปัญหา มันเป็นวันที่คุณพยายามที่จะมองหาหนทางที่จะ เอ่อ ทำให้งานพัฒนาเพื่อให้เงินมากขึ้น เพื่อให้มันมั่นคงมากขึ้น เพื่อให้ได้มากขึ้นนะคะ เป็นวันของการวางแผน บางท่านอาจจะต้องไปวิ่งเต้นติดต่อในเรื่องของ เอ่อ เงินเงินทองทองก็ได้นะคะ มันเป็นไพ่ของการเจรจา มันเป็นไพ่ของการติดต่อประสานงาน ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นบวกมากกว่าเป็นลบนะคะ อันนี้ก็ต้องดีใจไว้ก่อนนะคะ ใครไปติดต่ออะไรเนี่ย มีโอกาสที่แบบว่าติดต่อได้ราบรื่นนะคะ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงมันไม่ได้รวดเร็วทันใจนะคะ เราอาจจะได้ เราอาจจะติดต่อพูดคุยหรือเจรจาได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แต่ว่า เอ่อ ผลลัพธ์นั้นนะคะ มันจะเกิดผลจริงๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลารอหน่อยนึงนะคะ อันนี้ใจเย็นๆความรักนะคะ คนโสดแน่นอนนะ มีราชาถ้วยขึ้นมานะ เป็นคนโสดที่ ที่เหมือนกับ เอ่อ มีใครบางคนในใจเนาะ เรารู้สึกว่าชอบใครบางคนอยู่ หรือดูใจใครบางคนอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่ได้มีการตัดสินใจหรอกนะคะ แต่ว่าก็สบายอกสบายใจดี ได้พูดได้คุยก็มีความสุขนะคะ มีโอกาสพัฒนา เพียงแต่ว่าคุณเองคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่า เออ ก็คุยไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้กระตือรือร้นมากนะคะ แต่มีความสุขสบายใจดี ส่วนคนมีแฟนนะคะ ก็รักกันดีค่ะนะคะ เอาใจใส่กันให้มากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า เอ่อ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราต้องเอาใจใส่แฟนเรามากกว่าเอาใจใส่คนอื่นนะคะ บางทีมันอาจจะมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันด้วย มีคนมาขอให้เราช่วยโน่นช่วยนี่ แล้วทำให้เรามีเวลาให้แฟนน้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอาอกเอาใจกันให้มากนะคะ ใส่ใจกันให้มาก คนเกิดวันอังคารค่ะนะคะ คนเกิดวันอังคารได้ สิบเหรียญ เอ่อ สิบถ้วย สิบถ้วยค่ะ <laughs> ห้าดาบค่ะ แล้วก็สองถ้วย คนเกิดวันอังคารนะคะ ในเรื่องของการงานสบายใจดีค่ะ นะ ก็ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นจัดการได้ดีหมดเลยนะคะ แล้วคุณเองยิ่งถ้าคนที่ทำงาน เอ่อ กับครอบครัวนะคะ เป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยยิ่งสบายใจใหญ่เลยนะคะ เอ่อ พ่อแม่ลูกหลานบริบาลรวมตัวกัน <laughs> นะคะ เอ่อ ช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบโอ้ยฟินสบายใจมีความสุขเรียกได้ว่า เอ่อ จากเช้าถึงเย็นเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะมันมีความสุขนะคะ โดยรวมก็ราบรื่นดีนะคะ เพียงแต่ว่ามัน มันก็จะไม่เหนื่อยนะ แต่ว่าผลลัพธ์ของงานมันก็จะตามส่วนที่เราทำนะ เราไม่ได้กระตือรือร้นมาก เราทำสบายๆ ผลลัพธ์ของงานก็สบายๆเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายนะคะ ด้วยหน้าไพ่อาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้เนาะ เป็นรายจ่ายที่ ที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาก่อนว่าคุณต้องจ่ายส่วนนี้หรือต้องจ่ายตรงนี้ก็อาจจะมีหงุดหงิดรำคาญใจบ้างเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เพียงแต่มันก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ในเรื่องการเงินมันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องจัดการนะคะ ส่วนความรักอุ้ยดีมากค่ะได้สองถ้วยต้องบอกว่าดีสุดๆนะคะจริงๆวันนี้ถ้าสมมติว่าได้รวมญาติหรือได้เอ่อเจอญาติญาติเรานะคะอาจจะมีคนแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุยแล้วถูกใจมากนะคะถูกใจมากมีความสุขฟินแล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยนะคะบางท่านต้องบอกว่าความรู้สึกนี้แบบว่าสุดๆเลยรู้สึกว่าเออฉันจะมีแฟนคราวนี้แหละประมาณเนี้ยแต่ว่าบางทีเอ่อต้องก็ต้องแบบว่าระวังไว้อย่างหนึ่งคือบางที เราต้องดูผู้ใหญ่เราด้วยนะคือด้วยหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าเราอะชอบแต่บางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบหรือคนในครอบครัวเราอาจจะยังแบบว่าเอ้ยอย่าไปเร็วนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะทีนี้ในส่วนของคนมีแฟนรักกันดีค่ะนะเอาใจใส่กันมีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคะเราห่วงเขาเขาห่วงเรานะเป็นวันอีกวันที่ราบรื่นแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพุธค่ะ ได้ห้าเหรียญนะคะ อัศวินถ้วยแล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะคนเกิดวันพุธการงานนะคะก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะห้าเหรียญอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าไม่แน่ใจในสิ่งที่เราทำว่าเอ๊ะที่เราทำดีหรือยังถูกหรือยังนะคะมันจะสำเร็จไหมนะค่อนข้างที่จะกังวลใจนะคะก็ต้องบอกได้แต่ว่าเออสิ่งไหนที่เราต้องทำมันเป็นหน้าที่เราก็ทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเออมันไม่ไหวก็คอยขอความช่วยเหลือนะคะจากเพื่อนฝูงจากเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างนะคะคงจะพอมีความช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะแต่ว่าเราเองเราก็ต้องเอ่อทำให้เต็มความสามารถเราก่อนพอเราทำเต็มที่แล้วจัดการเต็มที่แล้วนะคะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะคะเราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปวุ่นสบายใจกับมันมากมันมันหมดความสุขอะ่ะมันจะทำให้เราเสียกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะอันนี้ก็ ก็ต้องแล้วแต่มันจะเป็นไปนะคะทำเต็มที่พอเรื่องของการเงินนะคะราบรื่นดีค่ะนะคะอยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากจ่ายอะไรได้จ่ายนะคะเพียงแต่ว่าต้องเตือนกันนิดนึงว่าบางทีมันจะมีรายจ่ายบางอย่างที่เราตามใจตัวเองจนเกินไป นะคะ มันมันอาจจะไม่จำเป็นมากแต่ว่าอยากจ่ายอยากซื้ออยากกินอยากไปนะคะมันเป็นความอยากของตัวเองนะคะก็เอาให้มันพอดีพอดีนะคะคือบางทีมันไม่จำเป็นไงนะคะต้องบอกว่าไพ่ถ้วยบางทีมาเราเราไม่ต้องเป็นต้องจ่ายแต่เราก็อยากจะจ่ายจังเลยนะ ในส่วนของความรักนะคะคนโสดอุ้ยตัวเลือกมากมายนะคะในวันนี้คนนั้นก็อยากคุยคนนี้ก็อยากคุยต้องบอกว่าคนโสดวันพุธเนี่ยมีเสน่ห์มากผิดปกติวันนี้ระวังให้ดีนะคะระวังรถไฟชนกัน <laughs> คนนั้นก็อยากคุยคนนี้ก็ทักอุ้ยตอบแชทไม่หวัดไม่ไหวนะคะแต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะก็คุยไปเรื่อยๆนะคะเลือกเลือกไปก่อน เอ่อส่วนคนมีแฟนนะคะก็ระวังเช่นเดียวกันเสน่ห์จะแรงกว่าปกตินะคะมีแฟนแล้วต้องทำตัวแบบคนมีแฟนแล้วนะคะอย่าหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะมันจะเกิดปัญหาในภายหลังนะคะเดี๋ยวก็พลอยไปทะเลาะกับแฟนอีกนะเดี๋ยวก็ต้องวุ่นวายปรับความเข้าใจกันนะคะไม่เอาเนาะเสน่ห์เสน่ห์แรงแล้วก็ต้องเอ่อโชว์ด้วยว่า เอ่อคุยกับฉันก็ได้นะแต่ฉันมีแฟนแล้วนะอะไรประมาณนี้ต้องชัดเจนนะคะคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้แฮงแมนนะคะงานค่อนข้างนิ่งนะคะวันนี้ The Devil ค่ะ สามถ้วยงานนิ่งแล้วคุณจะอารมณ์หงุดหงิดด้วยนะคะหงุดหงิดเพราะมันนิ่งมันไม่ไปไหนแล้วคุณใจร้อนนะคะเราทำแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วทำเต็มที่แล้วเราก็คาดหวังผลลัพธ์ที่มันดีแต่พอมันนิ่งจะทำไอ้นั้นก็มีปัญหาอันนี้ก็หยุดอันนั้นก็โอ๊ยตายแล้ววุ่นวายใจไปหมดนะคะระมัดระวังดีๆนะความรู้สึกอารมณ์การใส่อารมณ์ที่มากกว่าปกตินะคะในขณะเดียวกันสิ่งที่ควรจะทำที่สุดคือยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะหยุดหรือมันจะมีปัญหาตรงไหนก็ตามแต่ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราก็แค่หยิบจับเอามาแล้วก็มาพิจารณาดูใหม่ประเมินดูใหม่เอ๊ะมันมันติดขัดตรงไหนแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ไว้รอพรุ่งนี้นะคะเอ่ออันไหนแก้ได้ก็แก้กันไปก่อนประมาณนี้แล้วก็ต้องใจเย็นๆนะคะ มันมันจำเป็นต้องมันมันหยุดก็ต้องหยุดแหละนะมันชะงักก็ต้องชะงักมันไม่ไปไหนมาไหนก็ต้องก็ต้องไปตามนั้นแหละนะ <laughs> ทำดีที่สุดแล้วก็โอเคแล้วล่ะนะคะอย่าไปหงุดหงิดโมโหนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะคาดหวังมากๆนะคะแต่ว่าเอ่อมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจอยู่นะคะเอ่อสำหรับบางท่านมีแต่เรื่องอยากจะจ่ายมีแต่เรื่องอยากจะกินมีแต่เรื่องอยากจะดื่มนะคะ <laughs> มันมีเดวิลด้วยแล้วมันมีสามถ้วยเข้ามาด้วยนะคะเพลาๆหน่อยนะเอ่อสำหรับบางท่านอาจจะเป็นเอ่อคอเอ่อเป็นนักดื่มนะคะช่วงนี้อาจจะแบบว่าถี่หน่อยเพราะว่าหยุดมานานประมาณเนี้ย <laughs> ก็เอาให้พอดีพอดีนะคะดูรายจ่ายดีๆด้วยนะคะอย่าใครจะตุนก็อย่าตุนเยอะนะคะ เอาพอประมาณเอ่อแต่มีนะคะ The Devil จริงๆแล้วคุณมีจ่ายนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่มันมันจะจ่ายเยอะกว่าปกตินะจ่ายแบบไม่ไม่ไม่จำเป็นนะคะความรักนะดีเลยนะคะได้สามถ้วยมีคนคุยแน่นอนนะคะมีคนคุยมีคนเอ่อทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหวั่นไหวคุณรู้สึกแบบ ถ้าพัฒนาความสัมพันธ์ได้ก็ดีแต่ถามว่าคุณจะตกลงปรงใจ คบเป็นแฟนไหมยังหรอกนะคะอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆยังหลอนๆอยู่คุณอาจจะเคยผิดหวังมาเคยเสียใจมาเอ่อเคยโดนหักหลังมาแล้วก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเราค่อนข้างระแวงขอดูให้ชัดกว่านี้ก่อนนะคะกลัวว่าเราจะไปเป็นตัวเลือกของคนอื่นหรือเปล่าเขาคุยกับคนอื่นแล้วมาคุยกับเราด้วยไหมทำให้เราหวั่นไหวทำให้เรารักและจากไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะค่อนข้างคิดเยอะแต่โดยรวมก็เป็นก็มีความสุขดีแหละเพียงแต่ว่าเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ส่วนของคนมีแฟนนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีเช่นเดียวกันนะคะรักกันดีเอาใจใส่กันดีอาจจะได้นัดเจอกันด้วยซ้ำนะคะวันนี้นัดกินข้าวนะคะนัดแบบว่า เจอกันบางท่านนะคะ อาจจะเป็นวันที่เหมาะสำหรับการที่แบบว่าเปิดตัวนะคะ คุยกันมานาน วันนี้อาจจะเอาโอเค เปิดตัวกับเพื่อนฝูงนะ ฉันนัดเพื่อนแล้วฉันจะพาเธอไปด้วยนะคะ ไปแนะนำให้เพื่อนรู้จัก แนะนำให้ครอบครัวรู้จักประมาณเนี้ย เพราะวันเป็นวันที่ดีนะจ๊ะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้อัศวินไม้นะคะ ได้ เดอะซัน ห้าไม้ค่ะ การงานดีค่ะนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำ แต่ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ อันนั้นก็ต้องคุณทำ อันนี้ก็ต้องคุณทำนะ บางท่านก็ต้องเดินทางด้วยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณมีแต่ความกระตือรือร้นทำแล้วก็มีความสุขพลังงานเหลือเฟือนะคะ มาเถอะฉันรับมือได้หมดวันนี้นะคะ แล้วมันเป็นวันที่ดีด้วย มีโอกาสจะประสบความสำเร็จด้วย สิ่งที่คุณทำก็มันจะปัญหาน้อยหน่อยนะคะ หรือต่อให้มีปัญหามานะ มีปัญหาวุ่นวายบ้าง แต่คุณก็สามารถจะจัดการได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างดีค่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างดี ดีมาก <laughs> การเงินก็ดีมากค่ะ การเงินได้เดอะซันนี้แบบว่าคุณสบายใจทุกอย่างนะคะ สบายใจทุกอย่างไม่มีปัญหานะคะ บางท่านจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ แล้วรายจ่ายล่ะ ก็รายจ่ายก็อยากจ่ายก็มีจ่ายอะนะคะ แล้วมันเป็นวันที่ เอ่อ จริงๆคุณมองไปถึงอนาคต มันมีอนาคตที่ดีต่อไปได้ด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน มันดูแบบว่า เอ่อ มีโอกาสที่จะทำเงินได้ในเรื่องของการงานช่องทางทำเงิน แล้วมีอาจจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ ต้องเรียกบอกว่าเงินเนี่ยแบบว่าไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยนะคะ แบบว่าอยากจะใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะ แบบ อืม เจ๋งมาก เงินเข้าก็เยอะนะคะ เอ่อ ยอดขายอย่างคนค้าขายเนี่ยยอดขายก็แบบว่าต้องบอกว่าตรึมเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความรักเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะคะ คนโสดก็วุ่นวายใจหน่อยนะคะ มีคนอยากคุยกับเรา แต่ฉันก็แบบเหมือนกับว่าพอมีคนจะคุยกับเรา แล้วเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราโอเคด้วยนะ เราก็อยากคุยกับคนคนนี้แหละ แต่วันนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นวันที่เรางานเยอะ เรายุ่งยุ่งที่ทำงานก็มีแต่ปัญหา ต้องเคลียร์งาน ต้องโน่นนี่นั่นตลอดเลยนะคะ เออ ที่ทำงานก็วุ่นวาย ไอ้คนที่เราถูกใจก็ทักมาจังเลยนะ อยากจะคุยก็อาจจะแบบว่าวุ่นวายใจนิดนึง ก็อดทนเอานะคะ ไม่คุยวันอื่นก็ได้นะคะ ส่วนคนมีแฟนระวังให้ดีนะคะ รักกันดีนะ แต่ว่าวันนี้จะพูดผิดหูกันหน่อยนะคะ ก็ยอมยอมบ้างนะคะ เอ่อ แฟนพูดอะไรมาเราผ่านได้เราก็ผ่านนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งในทุกแง่มุมนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ได้ Justice นะคะ Temperance สิบดาบ การงาน การเงินวันนี้เน้นที่ความจัดสมดุลในชีวิตของเรานะคะ การงานนะคะ ความละเอียดรอบคอบนะคะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีละเอียดรอบคอบ แล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ ในขณะเดียวกันคุณทุ่มเทอยู่แล้วค่ะ วันนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันเอ่อต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ หรือมีเรื่องที่จะต้องจัดการบางสิ่งบางอย่าง ให้จัดการด้วยความเที่ยงธรรม จัดการด้วยเหตุ จัดการด้วยผลนะคะ เอาเรื่องของความรู้สึกออกไปทั้งหมดนะคะ เอาเรื่องของความรู้สึกออกไปทั้งหมด สิ่งไหนที่ต้องทำนะคะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ละเอียดรอบคอบ แล้วก็ ใช้เหตุใช้ผลอย่างเดียวเลยนะคะ ในเรื่องการเงินควบคุมอย่าให้มันติดลบนะคะ วางแผนการเงินยังไงทำให้ได้อย่างนั้นนะคะ จัดสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ มันถ้าสมมุติว่ามันไม่ติดลบแล้วคุณก็ไม่มีปัญหาอะไรในวันนี้นะคะ เอาแค่ เอาแค่ให้มันแบบว่า เอ่อ พอเหมาะพอควรนะคะ ทีนี้ในเรื่องความรักเนี่ยลำบากหน่อยนะคะ วันนี้ไม่สบายใจนะคะ คนโสดก็ไม่สบายใจ มันมีเรื่องให้เราต้องคิด มีเรื่องให้เราต้องเครียด มีเรื่องให้แบบว่า เอ่อ เสียใจผิดหวังนะคะ มันความผิดหวังมันเกิดจากได้หลายสาเหตุนะ บางท่านเรารู้สึกว่าเราพูดคุยกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่ เรากำลังตัดสินใจว่าจะคบดีไหมนะ เราก็รู้สึกดีอยู่ แต่อาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันคงไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะ คงได้ไป คงเป็นไปได้แค่เพื่อน หรือบางท่านแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ ก็วันนี้อาจจะเป็นวันที่เรารับรู้ว่า เออ เขาไม่ได้คิดอะไรกับเรานะ เราก็ยังเป็นได้แค่เพื่อนเขาก็อาจผิดหวังเสียใจกันไปนะคะ แต่ก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ดีขึ้นนะคะ พรุ่งนี้ก็ดีขึ้น ก็คิดเอาไว้ว่าพรุ่งนี้ฉันก็จะสบายใจแล้วล่ะ ประมาณเนี้ย <laughs> สะกดจิตตัวเองไว้เลยนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะคะ ก็ต้องมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง คือถ้าคนที่มีปัญหามาต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะคะ นั่นหมายความว่าปัญหายังอยู่นะคะ ปัญหายังอยู่ แล้วก็ต้องตั้งสติ แล้วก็ เอ่อ รอเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ใจเราเนาะ ให้คิดเสมอว่า เออ วันนี้เราไม่มีความสุข แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้น วันนี้เราเสียใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะดีขึ้น ประมาณเนี้ย ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย วันนี้ก็ต้องระมัดระวังการพูดคุยการสื่อสารกับแฟนนะคะ เมื่อเรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในวันนี้ แต่เรากับแฟนเราไม่มีปัญหาอะไรกันนะ เราพูดคุยกันดีอยู่ นั่นหมายความว่าพอพอเป็นวันพุธที่หกพฤษภาคมปุ๊บเนี่ย คุณต้อง คุณต้องเตรียมใจไว้ก่อนเลยว่า ไม่ว่าแฟนคุณจะพูดอะไร คุณจะทำอะไร คุณจะให้อภัยเขาได้ทุกอย่าง คุณจะไม่มีปากเสียง คุณจะไม่พูดแรงๆใส่กันนะคะ คุณจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจให้เขา นะคะ แล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ โดยที่เราไม่เครียดไม่กดดันจนเกินไปนะคะ ก็อันนี้ก็ ให้กำลังใจกันนะคะเพราะมันไม่หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะมันมันอยู่ที่ว่าพอเรารู้ล่วงหน้าเราสามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะจากที่แบบว่าจะต้องมาผิดหวังเสียใจมาทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะแค่แบบว่าเออน้อยอกน้อยใจแล้วก็ไม่สบายใจนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เอาล่ะครบแล้วทั้งเจ็ดวันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ